ปลูกหญ้าไว้ ว่าสิเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะเลี้ยง <laughs> แต่ว่าก็เปลี่ยนใจปลูกหญ้าไว้งามงาม ตัดไปแล้วบัดนี้ปงใหม่งามคัก โอ้ยดอนนี่แฮงงามบัดนี้ ดอนพู้นแฮงงามบัดนี้ โอ้ยปลูกหญ้าไว้อัน ประมาณ เกือบไร่พู้นเด้นี่ปลูกหญ้าไว้นี่ ข้างนี้แม่นปลูกข่า ข้างนี้ปลูกข่า นี่ปลูกข่าประมาณ ห้าสิบขุม ห้าสิบหลุมอันนี้ปลูกนี่ไว้ก็ บ่บ่บ่ถึงไร่แต่ว่าก็เกือบอยู่เน้อ นี่หญ้าไหมหญ้าพวมปงใหม่งามใบบักใหญ่ อันนี้เขาเรียก กินนีสีม่วงใช่ไหมแม่นบ่ กินนี่หยังก่อมูเมมูหยังก่อ โอ้มูลิเวอร์ กินนีมูลิเวอร์ บ่แม่นกินนี่หยังก่อเขาเอิ้น มูนิเวอร์ <laughs> งามบ่พี่น้องหญ้างามบ่ หญ้าแม่น้ำมูลใบบักใหญ่ใบบักใหญ่เปเลดเสพเลยเพีย เพีย ลงทุนอย่างดีว่าสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ยงามคัก แหงตัดแหงงาม ยิ่งตัดยิ่งงามเฮ็ดอีหยังอัน เฮ็ดไตเบีย ยิ่งตัดยิ่งงามป้านี่แหงงามหลายเหลี่ยมยบยบอยู่อ่อนซ้อนหญ้ามึงแน่ ซื้อซื้อมาถุงละ สามร้อยบ่ สามร้อยจักบาทสามร้อยแปดสิบบ่ ซื้อมาวานนี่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  เบิ่งแน่งามคักเฮ้ย ไฟมาใหม่บัดนี้มันโป่งขึ้น โป่งขึ้นตัดไปแล้วเที่ยวนึงแล้วนี่ ตัดไปแล้วโป่งใหม่อีก ดูดูหญ้าสิคะงามมาก เอ้ยกันมัน กินอ่อนๆสิเป็นตาแซ่บจังนี่ ควายกินน่าอร่อยนะคะ บ่ได้เข้าไปค่ะมื้อนี้บ่ได้เข้าไปก้นแมงเด้อค่ะ มาหน้าดงมาปั่นหน้าว่าสิหว่านข้าว เห็นหญ้างามก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยอ่อนซ้อนหญ้างาม อันนี้เป็นหญ้าอันอันนี้ก็ปลูกไว้คือกันอันนี้เป็นหญ้าเนเปียบ่นี่แม่นบ่ อันนี้เนเปียบ่ เท่านี้ หญ้าเนเปียบ่นี่ ฮะ ปากซอง พันนี่หยังก่อน ซื้อก็จะมาคือกันนี่ก็ได้ร้อยหนึ่ง ร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบบาทบ่ อันนี้หญ้าหวานอันนี้หญ้าหวานใส่หญ้าหวานอันนี้แม่นบ่ อ๋อนี่ปากซองอันนี้หญ้าหวาน นี่หญ้าหวาน นี่ปลูกไว้คือกันแต่ว่าบ่ทันแพร่ปานใดอยู่ค่ะ ขนาดบ่มีไม่มีวัวไม่มีควายปลูกไว้เพื่อว่าได้เลี้ยง ปลูกไว้เผื่อจะได้เลี้ยง ไฟใหม่คือกันเพิ่งโป่งขึ้นมาอยู่ค่ะนี่ เพิ่งโป่งขึ้นมา <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อันไร้สาระแน่กับมีสาระแน่ ปะปนกันไปเนาะค่ะเนาะ